สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หล่อพาเพย์อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับเราจะมาตามล่าหา temujin นะครับตอนนี้โอ้โห deck DDD นะครับฮอตมากตอนนี้เป็นแชมป์ที่ไต้หวันด้วยสุดยอดแล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้น
แหกปากได้
top มากอะนะ
แหกปากได้ตามปกติ
temujin
ตามตำนานผู้กล้านะจ๊ะ
บล็อกนี้ก็แล้วกันวันนี้จะเปิดสัก กล่องนี้มี20เปิด7ซองแล้วกัน
7 ซองนะครับ
นี่
ให้ผู้อยู่ในเหตุการณ์ช่วยเลือกซองไหม
ไม่ต้องอ่ะ
แม่ง
ไม่เอาอะไรกับชีวิตเลยคนอะไรกับบล็อก
ไม่กล้าเสียเงินค่
บล็อกเข้า
นี
าผู้ช่วยเลยสักนิด
พี่หลอกเอามาเปิด่พี่หลอกเอามาเปิดเล่น
ยอดนะครับ
คุยกับเขา
เพราะว่ามันเก่งนะครับเราเลยต้องย้อนกลับมาเปิดซะหน่อย
ในซองไม่ซีด
มันเป็นเมตานะจ๊ะ
ซองซีซีด
7 ซอง
ของมันมีอายุ
1 2 3 4
ดีหมดอ่ะเดี๋ยวไว้ temujin
5โอ้ย
แล้วจะโทร
6 เฮ้ยใบนี้มันหล่น7โอเค
เป็น7ซองที่มีค่านะครับ
โคตรซีดเลยพี่
เป็น7ซองที่มีค่าเขาโยนทิ้งทุกซองนะครับ
7 ซอง
เนี่ยเพราะว่าโยนทิ้งอย่างนี้นะมัน
ดูว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะจ๊ะมาดูกัน
ชับชับชับ
นะ
เออสะ
อะไรนะ
ไม่ขาด หันไปรับกันไกลหน่อยนะพี่
ซองแรก
ซี
ซองที่1
ซีเค
นี่ลงมาลงมาลงมา
ลงมา
ซีเคซีเค
เฮ้ยอยากเล่นเก็บไนท์
ซีเค ซีเคซีเค
แวว
วิ่งมาเชียว
แวว
บล็อกนี้มันอยู่ในสล็อต
แวววับเชียว
SP ไง
ซองที่สอง
นี่ยังไม่เห็นของดีๆสักแบบ
อุ้ย
ดีเอิร์ธ
แพนเน็ตซีรีส์นะพี่
ดีเอิร์ธมาเลย7ซองนะครับดีเอิร์ธมา
อะไรเนี่ย
นี่ครับ
เลย
หนึ่งในแพนเน็ตซีรีส์
ไม่ไหวไม่ไหว วิ่งอีกแล้วโอ้
โอ้โห เรามาเชยชมกับเดอะเอิร์ธกันอีกนะครับ
ย 3ซองแล้วนะ
3ซองวืดไปแล้ว
ซองที่ 4ซองที่อุ้ยตกใจหมด เฮ
โอ้โห้
ย
temujin จะมาไหมเนี่ย
วิ่งอีกแล้ว ซองที่5นะครับ เฮ้ย
โอ้ได้ M7
M7
คันเลย M7 มาทำไม
ดึงดึง7-Eleven
ซองที่6
โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ
ไป
ไม่ไหวแล้ว
ช่างตีดาบในตำนานเอ้ยไม่ใช่
พี่ โดนรีเป็นขี้อะ
ซองสุดท้าย temujin ที่เราต้องการ
จับมาไหมสี
วิ่งมาเลยมัน
วิ่งมาแต่ไกล
แป้ง 7ซองนะครับ3 ใบ
7 ซองร้องไห้
แต่ละใบนี่น้ำตาจะไหล
โอ้ย
ให้ใบกลางใบเดียว
ก็ วันนี้ไม่มีดวงกับบล็อกนี้นะครับก็บ๊ายบายดีกว่าเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า
อีสัตว์เดี๋ยวจะมีคนรีวิวว่าอีสัตว์พี่นี่พี่คือไม่มี